สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน โดยสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา และสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนา และยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาเอกชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่สอดคล้องกับความต้องการ วิถีชีวิต และรองรับการพัฒนากิจกรรมจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียนขนาดเล็ก เพื่อยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมเซาเทิร์นวิวปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานีเพื่อยกระดับคุณภาพมาตรฐานการจัดการศึกษาเอกชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ สู่มาตรฐาน และเพื่อพัฒนาโรงเรียนให้มีความรู้ ความเข้าใจ สามารถจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี นำไปสู่การปฏิบัติจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพกลุ่มเป้าหมาย เป็นผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จำนวน สองร้อยสาม โรง จาก หนึ่งร้อยสาม โรงเรียน ซึ่งหลักสูตรในการอบรมครั้งนี้ เป็นหลักสูตรการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาแบบมุ่งผลลัพธ์ ประกอบด้วย เนื้อหา กิจกรรม การเรียนรู้การวิเคราะห์ปัจจัยสภาพแวดล้อมภายใน ภายนอกสถานศึกษา และโครงสร้างแผนพัฒนาคุณภาพแบบมุ่งผลลัพธ์ เรียนรู้แนวทางการกำหนดวิสัยทัศน์ พร้อมเครื่องมือเพื่อเปิดมุมมองการสร้างวิสัยทัศน์ยุคใหม่ เรียนรู้ปรับมุมมองความคิดในการกำหนดพันธกิจ ที่สร้างโอกาสให้ได้รับการสนับสนุน สี่ เอ็ม ครบทุกมิติ เรียนรู้การกำหนดยุทธศาสตร์ เพื่อเป็นจุดเน้นการพัฒนา รวมทั้งการกำหนดบุคคล เพื่อขับเคลื่อนงาน ตลอดจนการเรียนรู้ที่มาของกลยุทธ์ วิเคราะห์กลยุทธ์ เพื่อเชื่อมโยงไปสู่ยุทธศาสตร์ได้อย่างสอดคล้อง รวมถึงการนำนโยบายหรือกลยุทธ์ สู่การปฏิบัติ ด้วยการปรับโครงสร้างการบริหาร สู่รูปแบบการพัฒนาผ่านแผนงาน และแนะนำการออกแบบโครงการ กิจกรรม แบบสากล โดยการกำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จในแต่ละระดับ ตั้งแต่ตัวชี้วัดความสำเร็จระดับโครงการ กิจกรรม แผนงาน ระดับกลยุทธ์ ระดับพันธกิจ และระดับวิสัยทัศน์ ตลอดจนการกรอกข้อมูลในแผนปฏิบัติการประจำปี พร้อมทั้งให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้มุมมองจาก Strategic Foresight ภายใต้โลกที่ผันผวนที่ส่งผลต่อการจัดการศึกษาในอนาคต โดยท้ายที่สุดคาดหวังว่ากิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นการจุดประกายแนวความคิด อันเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาการศึกษา ภายใต้อัตลักษณ์ที่ดีงามของพื้นที่ ตามวิถีการทำงานอย่างท้าทาย มีการเติมสิ่งใหม่ๆ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการพัฒนา และมีการรักษาสิ่งเดิมที่ดีอยู่แล้ว ให้คงไว้ซึ่งความเป็นเอกลักษณ์ ผ่านกลไกของแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาที่มีกระบวนการทำงานแบบมุ่งผลลัพธ์ เน้นการมีส่วนร่วม โดยเปิดโอกาสให้ผู้บริหาร ครู บุคลากร มีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ ไตร่ตรอง ตัดสินใจ แลกเปลี่ยนความคิด เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาไปด้วยกัน ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการยอมรับ และร่วมรับรู้ทิศทางการพัฒนานำไปสู่การมีส่วนร่วมในการผลักดันนโยบาย สู่การปฏิบัติให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้เกิดความเชื่อมั่นในการมีส่วนร่วมขับเคลื่อนกิจกรรม โครงการ แผนงาน กลยุทธ์ พันธกิจ ให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ในอนาคต และร่วมสร้างสังคมสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป
วันนี้เป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับการทำแผนพัฒนาสถานศึกษาโดยมุ่งผลลัพธ์ มีโรงเรียนมาร่วม ร้อยโรงเศษ ผมดีใจกับหัวข้อนี้มากครับ ในโลกแห่งความเปลี่ยนแปลง พวกเราต้องเผชิญความเปลี่ยนแปลงทางด้านการศึกษามากมาย โรงเรียนเอกชนขนาดเล็กเนี่ย พวกเขาจำเป็นจะต้องมีเป้าหมาย พวกเขาจำเป็นจะต้อง มีจุดเด่น เราได้มาพูดคุยกันในหลายๆเรื่อง เป็นโครงการที่ จะช่วยพัฒนาโรงเรียนเอกชนขนาดเล็กเนี่ยให้เขามีเป้าหมายแล้วก็เปลี่ยนผ่าน ช่วงยุคสมัย เพื่อให้สร้างเด็กนักเรียนในพื้นที่ ของเราให้มีศักยภาพในการที่จะพัฒนาตัวเองพร้อมกับเผชิญในโลกยุคใหม่ เรื่องของแผนครับเป็นเรื่องของอนาคต เพราะฉะนั้น มันเป็นกิจกรรมที่พวกเรามาร่วมกันคิด และอนาคตของโรงเรียนอนาคตของเด็กนักเรียน อนาคตความอยู่ดีกินดีของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการนี้ผมชื่นชมจริงๆนะครับรับทราบว่าทางสช.จังหวัดยะลาได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นภายใต้งบบูรณาการ อยากเห็นกิจกรรมนี้นำไปสู่การพัฒนาโรงเรียนอยากเห็นกิจกรรมนี้ และก็อยากเห็นการติดตามผู้เข้าร่วม การประชุมในครั้งนี้ว่าพวกเขามีพัฒนาการ อยากเห็นความใกล้ชิดของสช.และก็หน่วยงานด้านการศึกษาในการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กมากขึ้น ผมดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมในโครงการนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน ของสช.ขนาดเล็กนะครับแล้วก็ในโอกาสต่อไปก็อยากเห็นโครงการที่ ช่วยสนับสนุนโรงเรียนขนาดกลางและขนาดใหญ่ในอนาคตต่อไปขอขอบคุณทุกท่านครับ
ครับในโอกาสที่ทางสำนักงานการส่งเสริมการศึกษาเอกชนได้จัดกิจกรรมในการพัฒนาและยกระดับ สถานศึกษาขนาดเล็กในสังกัดสช ถือเป็นโอกาสที่ดีมากครับเพราะว่าทาง กระทรวงศึกษาธิการเองตามที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณตามแผนบูรณาการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นในแนวทางของการยกระดับการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สถานศึกษาในสังกัดสชเองมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากผู้เรียนและผู้ปกครองมีความสนใจและก็เชื่อมั่นในการเรียนการจัดการเรียนการสอนของทางสถานศึกษาสชเป็นหลักนะครับซึ่งในการพัฒนายกระดับคุณภาพด้านวิชาการของสถานศึกษาจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะได้พัฒนา เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ได้รับการศึกษา ที่มีคุณภาพและก็สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สำคัญการจัดการศึกษาในปัจจุบันนั้นต้องเน้นให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนเป็นสำคัญครับในวันนี้ทางสถานศึกษาเองได้มีโอกาสมาพบปะกันในส่วนของสถานศึกษาขนาดเล็กวันนี้จะเป็นจุดร่วมครับในการวางแนวทางของการ จัดทำแผนกลยุทธ์แผนปฏิบัติราชการประจำปีให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขสอดคล้องกับนโยบายในเชิงพื้นที่ที่สำคัญปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงในทุกมิติใน พื้นที่ในสังคมรอบข้างเพราะฉะนั้นการวางแนวทางของการจัดการศึกษา ที่กำลังเกิดขึ้น สอดคล้องกับ การเตรียมการเปิดภาคเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คณะครูผู้บริหารก็ได้ร่วมกันครับในการวิเคราะห์ปัจจัยที่จำเป็นต่อการจัดเรียนการสอนที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีความเข้มแข็งทั้งเรื่องวิชาการ เรื่องของศาสนาคุณค่าในจิตใจและก็การเปลี่ยนแปลงสภาพ สังคมที่มีอยู่ปัจจุบันด้วยหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้สนับสนุนและก็ส่งเสริมการจัดการศึกษาของสถานศึกษาเอกชนให้มีความเข้มแข็งและก็ช่วยในการพัฒนาพื้นที่ ในโอกาสต่อไปครับ
ขอความสวัสดิสุขจงมีแด่ทุกท่านนะครับวันนี้ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้มอบหมายให้ สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา จัด โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมการพัฒนาโรงเรียนเอกชน ขนาดเล็กในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับเพื่อรองรับการพัฒนาตามบริบทของพื้นที่นะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็มีสองสองสองกิจกรรมหลักนะครับกิจกรรมที่หนึ่งก็คือการพัฒนาหลักสูตร ฐานสมรรถนะและก็ กิจกรรมที่สองก็เป็นโครงการจัดทำแผนปฏิบัติการแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็กในวันนี้ก็ สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลาก็ได้จัดกิจกรรมที่สองอยู่ที่โรงแรม เซาเทิร์นวิว ปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีซึ่งเราจัด เวลาสามวันตั้งแต่วันนี้วันที่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปจนถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ทางสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลาก็ได้เชิญ ท่านอัตพลจันทิวะมาเป็นวิทยากรในการให้ความรู้ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำแผนพัฒนาการศึกษาและก็แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษานะครับ